หันหน้ามาหันหน้ามางี้ปัวปัว นี่ได้เข้ามาเนี่ยเออ
พอไปถึงทะเลยิ้มแย้มบอกโอ้โหทะเลหรือนี่คิดว่ามันจะกว้างเหมือนแม่น้ำแถวบ้านเราตามนครสวรรค์อะไรแบบนี้เราโอ้โหถ้าอย่างนี้มาตั้งนานแล้วว่านะดีใจมากปู่ดีใจค่ะดีใจชาตินี้ทั้งชาติคิดว่าจะไม่ได้มาเหยียบทะเลซะแล้ว คุณปู่เคยพูดบอกว่าเอ๊ะอยู่มาอายุเป็นร้อยปีแล้วยังไม่เคยไปเที่ยวทะเลสักทีเลยพูดอย่างนี้พอพูดแล้วลูกหลานก็เอ้ยนึกอยู่ในใจเออปู่พูดขนาดนี้แล้วลองพาปู่ไปเที่ยวสักครั้งเถอะเพราะว่าตอนนี้ปู่ยังนั่งรถได้อยู่พิจิตรไประยองก็โอ้โหหลายร้อยโลเหมือนกัน ก็ปรึกษากันไปเนาะช่วงนี้ช่วงปิดเทอมพอดีไงไปก็ไปปู่ก็ไปนะชวนปุ๊บไปปั๊บเลยเพราะความอยากเห็นทะเลเพราะว่าอยู่ที่พิจิตรนี่จะไม่มีทะเลเห็นแต่แม่น้ำ ก็เลยพาไปที่ระยองค่ะไปที่อ่าวไข่ที่ระยองค่ะ พอไปถึงทะเลยิ้มแย้มบอกโอ้โหทะเลหรือนี่คิดว่ามันจะกว้างเหมือนแม่น้ำแถวบ้านเราตามนครสวรรค์อะไรแบบนี้บอกปูทะเลนี่คือมันกว้างเป็นหลายๆหมื่นหลายโลเลยนะบอกงั้นแล้วนึกว่าเหมือนบ้านเราโอ้โหถ้าอย่างนี้มาตั้งนานแล้วว่านะดีใจมากปู่ดีใจค่ะ ลงไปแต่ไม่ได้ลงไปนั่งแช่ลงเดินไปเดินแล้วเลาะริมเงี้ยบอกโอ้ยดีใจชาตินี้ทั้งชาติคิดว่าจะไม่ได้มาเหยียบทะเลซะแล้ว พอได้ลูกหลานได้เนี่ยก็เพราะได้มาก็เพราะลูกหลานนี่แน่เนาะได้พามาแกยังพูดอย่างนี้คือความสุขของเขาเนาะยิ้มตลอดให้ทำอะไรก็ทำอ่ะปูกินนั่นไม่กินให้ทำอะไรทำหมดทุกอย่างไม่เคยบ่นแม้แต่คำเดียวว่าเหนื่อยได้อะไรไม่เคย สนุกไปกับลูกหลานด้วยค่ะ รู้สึกดีใจค่ะที่ว่าทั้งชีวิตเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดจะพาท่านไปเลยนะคะพอพูดท่านพูดปุ๊บลองฉุกคิดขึ้นมาลองพาไปขนาดพอปาไปแล้วก็ประสบความสำเร็จเลยดีใจทุกอย่างและปู่ก็ไม่ป่วยไม่มีปัญหาระหว่างทางเพราะว่าเดินลงไปเข้าห้องน้ำตามปั๊มก็เดินเองได้ทั้งหมดเลยค่ะเดินได้ แล้วก็คุ้มกับที่พาไปในครั้งนี้คุ้มมากเลยค่ะ บอกปู่ถ้าไปอีกไปไหมเราไปที่จังหวัดอื่นไปไหมไปสิว่านะบอกไปสิไม่ขัดเลย แข็งแรงไม่เคยไปหาหมอเลยค่ะไม่เคยเจ็บป่วยก็อยู่ของแกอย่างเงี้ยปกติอย่างเงี้ยไม่เคยแล้วก็ฟันแกก็ยังอยู่หายไปแค่สองซี่เอง ฟันยังอยู่ครบหายไปแค่สองซี่แล้วก็ไม่เคยเจ็บป่วยไม่เคยบ่นว่าโอ้เป็นนู่นเป็นนี่ไม่เคยค่ะ ยังปั่นจักรยานแถวบ้านไปได้หมดค่ะ บอกลูกหลานทุกๆคนเถอะถ้าว่ามีคนสูงวัยอยู่ในบ้านถ้าท่านอยากไปไหนพาท่านไปเถอะค่ะเพราะว่าสักวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้พาท่านไปไหมคือครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเขามีความสุขมากค่ะ